เมื่อเอา A เผากับออกซิเจนได้ไอน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ A สาม A ในข้างต้นไม่ใช่สารในข้อใด ก็เราเขียนบรรยายไปแล้วว่าเนี่ยเผากับออกซิเจนเนี่ยมันต้องเป็นพวกน้ำมัน น้ำมันต้องมีพวก C กับ H ถ้าไม่มี C มันก็จะไม่เกิด ซี โอ ทู ถ้าไม่มี H มันก็ไม่เกิด เอช ทู โอ ดังนั้นมันต้องมี C กับ H อ่ะ อันตอบข้อหนึ่ง อันนี้มีแต่ H อย่างเดียวล้วนๆเลย ไม่มี C เลยก็ไม่ได้ แก๊สโซฮอล์เรารู้จักละ ก็คือเอาน้ำมันเบนซิน ผสมกับเอทานอล เอทานอลนี่มี ซี สอง เอช ห้า โอ ครบถ้วน เบนซินก็ไอโซออกเทน จำได้ไหม ผสมกับเฮปเทน มี C มี H แน่นอนครบ บิวเทนนี่ชัดเจนเลย ซี สี่ สอง สี่ แปด บวกสอง เป็นสิบ แก๊สธรรมชาติก็คือแก๊สมีเทน มีเทนก็คือ ซี เอช สี่ ครบ มันตอบข้อหนึ่ง เขาก็จะถาม คือคำถามเนี่ยถามเป็นหลักๆ แต่ว่าปลีกย่อยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ อ่าเมื่อวานเราพูดเรื่องโครงสร้างอะตอมเรียบร้อยแล้ว เราจัดอิเล็กตรอนนู่นนี่นั่น ต่อไปตารางธาตุ เยอะจัง ตารางธาตุ เออ อ๋อ เราเอาตาราง ตารางธาตุเดี๋ยวเราไปหน้าหนึ่ง เรามีตารางธาตุอยู่แล้วในหน้าหนึ่ง เราก็จะลองแบ่ง เราจำได้ว่า นี่เป็นโลหะ นี่ นี่ก็เป็นโลหะ พวกนี้เป็นโลหะหมดเลย แต่เป็นโลหะ transition นะ นี่ก็เป็นโลหะ นี่เป็นกึ่งโลหะ ส่วนฝั่งนี้เป็นอะโลหะ กึ่งโลหะมีไม่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆนะตัวนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เป็นธาตุกัมมันตภาพรังสีอ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ครบ พวกนี้คือกึ่งโลหะ กึ่งโลหะก็ต้องมีน้อยที่สุดอยู่แล้ว ถ้าเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นโลหะ พวกนี้ฟากนี้เป็นโลหะหมดเลย ฟากนี้ทั้งหมดเป็นโลหะหมด อะโลหะก็มีนิดเดียว แน่นอน หมู่หนึ่งเราจะเรียกว่าพวกแอลคาไล หมู่สองเราจะเรียกว่าพวก alkaline earth earth ก็คือโลก แสดงว่าเจอบนโลก ส่วน alkaline ก็คือเจอในทะเล หมู่เจ็ด เป็นหมู่ที่ออกข้อสอบเยอะที่สุด หมู่เจ็ดก็คือพวกฮาโลเจน หมู่เจ็ดเป็นหมู่ที่ special กว่าหมู่อื่น แต่ส่วนมากเขาจะมาถามกึ่งโลหะมากกว่า เพราะว่ากึ่งโลหะมีแปดตัว เขาต้องจำให้ได้ ตัวส่วนตัวอื่นมันเยอะมาก เขาจะไม่จำ เราต้องจำพวกนี้เป็นกึ่งโลหะ ซิลิคอน เจอร์มาเนียม สารหนู พลวง เทลูเรียม บิสมัท นี่อะไรเอ่ย ตัวอะไร โพโลเนียม พี โอ แล้วก็แอสทาทีน พวกนี้เป็นกึ่งโลหะ เราต้องจำให้ได้
มีสูตรท่องไหมคะ
ไม่มี
เห็นอาจารย์ท่อง
อ๋อ ต้องเอาไว้จำเองเฉยๆครับ ไม่มีอะไร ผมเป็นคนความจำสั้น อย่างเช่น หมู่เจ็ดก็จะท่องว่าไฟครอบบ้าน ไอแอด เนี่ย แล้วก็พยายามสร้างขึ้นมา
ไอ
ไฟ ไฟครอบบ้านไอแอด หมู่เจ็ดจะท่องว่าไฟครอบบ้านไอแอดนะ เราต้องเน้นหมู่เจ็ดนิดนึง เพราะหมู่เจ็ดนี่ special กับหมู่อื่น เนื่องจากว่าหมู่เจ็ดเป็นหมู่ที่อยู่กันเป็นคู่คู่